ทางด้านของปลัดกระทรวงกลาโหมยืนยันนะครับว่าผลสอบโครงการอุทยานราชภัฏนั้นจะเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ ขณะที่ฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็ได้ส่งข้อมูลภาคเอกชนให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ว พลเอกปรีชาจันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมระบุถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีทุจริตโครงการอุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุดที่มีพลเอกชัยชาญช้างมงคลรองปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานว่าขณะนี้ยังคงเดินหน้าตรวจสอบไปตามลำดับคาดว่าคงจะมีการสรุปรายงานเป็นเอกสารที่ชัดเจนภายในสิ้นเดือนนี้ก่อนจะส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการตามขั้นตอน ก่อนหน้านั้นช่วงเช้าของวันนี้นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยได้เดินทางไปที่ที่ทำการไปรษณีย์สามเสนในเพื่อส่งไปรษณีย์ด่วนพิเศษถึงพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรียุติธรรมในฐานะประธานกรรมการศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช หลังเปิดเผยข้อมูลแก่สื่อมวลชนถึงปัญหาการโครงการอุทยานราชภัฏเพื่อให้พลเอกไพบูลย์นำไปประกอบการตรวจสอบของสอตชต่อไปแล้ว นายเรืองไกรระบุว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลจากบริษัทเอกชนที่แสดงไว้ต่อสาธารณะประกอบไปด้วยเรื่องเงินและทรัพย์สินที่บริจาคกับการรับทำงานก่อสร้างในโครงการ โดยทรัพย์สินที่มีการบริจาคมีทั้งกระดาษสำหรับเครื่องพิมพ์คอนกรีตผสมเสร็จซึ่งกำลังเป็นประเด็นให้ติดตามว่ามีการออกใบรับการบริจาคอย่างไร นายเรืองไกรระบุต่ออีกว่าส่วนงานก่อสร้างมีข้อมูลหลายส่วนอาทิงานตีเส้นจราจรและการส่งวัสดุในการทำท่อและบ่อพักและยังมีงานก่อสร้างฐานแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ผู้บริหารของบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งได้โพสต์ภาพไว้ว่าเป็นการก่อสร้างที่มีบริจาคอาการบริจาคเงินร้อยล้านบาท นอกจากนี้ยังส่งภาพมุมสูงของอุทยานราชภัฏให้พิจารณาว่าทั้งโครงการมีส่วนงานใดที่ทำจากงบประมาณแผ่นดินและจากเงินที่รับบริจาคมาครับ